พี่เหมียวเสียงน่ารัก
อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในรายการ We Love Game นะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ เอ็ม ซี Cosmo เย้ แหมถ้าถามว่าผมมาทำอะไรในเซิร์ฟนี้ ผมจะมาเล่นมินิเกมครับ โอ้ยเดี๋ยวเออชนเสา เออเล่นอะไรเดี๋ยวเฮ้ย สกายวอลไม่เอาไม่เอา Survival Game อ่ะอ่าไปไปไป Survival Game ไป Survival Game กัน โอ้ย อย่าบอกว่าเมาส์ค้างอีกแล้ว อู้โอเคไป มาแล้ว Survival Game คิดถึงจังเลย ผมก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้มานาน เพราะไม่ได้เล่น Minecraft มานาน ไปติด Point Blank พี บี นะ เออไปติด เออเล่นอันไหนดี อันนี้สองคน เฮ้ย แบบนี้ไม่เอาหาของยากมากเลย ผมเกลียดแบบนี้ที่สุด เอ้ย เล่นไหนดี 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 อืม อันนี้แหละ เข้าคนแรก โอ้ แบบนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเค มามามา เฮ้ย ไม่มีใครเข้าเลยเหรอ เฮ้ย จริงดิ อ้อ แล้วก็นี่ มีเกล <laughs> มีเกล คราวนี้หากล่องสบายนะครับ อืม เอียโอ้จริง โอเคนะ อ๋อ อะไรเนี่ย มีคนเข้า มีคนเข้าสองเองอะ สองคนเองเหรอ โอ้ย เข้าแค่เนี้ย เฮ้ย จริงดิ สองคนนี้ เอ้ย สาม สามเองเหรอ อ่ะสี่ อีกคน เยี่ยม มาแล้ว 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 บ้าแล้ว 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 เฮ้ย อย่าเยอะ แค่นี้พอ เจ็ดคน อยู่ อยู่ อยู่ที่เจ็ดคน ขอร้อง อย่าเยอะ ไม่ดี มา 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 บ้าแล้ว บ้าแล้ว โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น สิบ เฮ้ย พอพอพอแปดคนพอแล้ว สาม สอง วิ่ง เอ้ย วิ่ง วิ่ง เก็บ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  diamond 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 อย่าอย่าเอาให้หมด เอาให้หมด เอาให้หมด เร็ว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 โดคิง โดคิง โอ้ย มันเล่นแล้ว หยุดจะเข้ามานะ นู่นเข้าไปทางนู้น อย่ามาทางเราเลย ขอร้อง โอ้ย ยังไม่ได้ปรับเมาส์เลย นี่มีเยอะเลย ทีนี้จะหาอะไรก็สะดวกแล้ว <laughs> กล่องในกำมือข้า โอ้ บนนู้น ขึ้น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  เอ้ย โอ้โห พี่เขามีดาบไดมอนด์ อย่ามาหาผมเลย ไม่เอา อย่า อย่าเข้ามา ไม่ดีมั้ง พี่พี่พี่ใจเย็นๆพี่ ไม่เอา พี่ ผมเข้าเมืองแล้วนะ ผมขอให้คนช่วยนะ ผมตะโกนนะพี่ อย่าเข้ามา ไปนะ เฮ้ย โอ้ยังไม่ไปอีก เดี๋ยว เดี๋ยว แอบก่อน แอบก่อน เข้าบ้าน เข้าบ้าน เฮ้ยจึ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โอเคครับ พี่เขาลงไปแล้วครับ อู้ พี่เขาอะ ทำไมพี่เขาต้องโหดร้ายกับผมขนาดนี้ เฮ้ย อะไรนี่ โอ้ my god ไม่อยู่หรอกค่ะ พี่เขาเห็นผม หรือเปล่า <laughs> โอ้ หวาดเสียว เก่งตูดแล้วจังหวะนี้ ลงไปไม่มีอะไรนะ อ่า พี่เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาฆ่าพี่ทีหลัง ฝากไว้ก่อนนะพี่ อยู่ต่อหน้าเขานี้ ทำเป็นพูดแบบ จะทำผม อย่าทำผม พอพี่เข้าไป ฝากไว้ก่อน ฉันจะไม่ตีแก ลาวาอยู่ไหน แล้ว เอ้ย อะไรเนี่ย ลิงหลอกเจ้านี่ ลาวานี่ขับเกี่ยวอะไรอ่ะ เฮ้ย ดับไฟ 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 มีใครมานะ โอเค ยังขาดแคลนอาวุธนี้ถือได้ดาบไฟนี่ก็ถือ ถือว่าโอเค เก็บก่อน เก็บก่อน อืม เฮ้ย อันนี้ทิ้งไปด้วย อย่าเข้า โอเค ไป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 ได้ได้ได้เออไม่มีแล้วเหรออ๋อนี่ไง รู้สึกไม่ค่อยคล่องยังไงไม่รู้ ไม่ได้เล่นนาน ทีนี้เราก็มีสิ่งนี้ที่สามารถเอาไปตามหาคนครับ กด เฮ้ย สิบเจ็ดนาทีแล้วเหรอ ผู้เล่นเหลือสี่คน ไม่มีโต๊ะคราฟเลยเหรอ โต๊ะคราฟอ่ะ ขอหน่อยเถอะ เฮ้ย โต๊ะคราฟ โต๊ะครับ โต๊ะครับผม โต๊ะครับผม เอ็กเลนี่หาโต๊ะคราฟไม่ได้นะ โต๊ะครับ ทำไปเพื่อ ไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยวก็ถึงเวลา เดธแมทอีก โต๊ะครับ Crafting table อยู่ไหน เตีย Crafting table Crafting table ไม่มีเหรอ ไม่เอาน่า ขอหน่อยเถอะ ธนูนี่ไร้ค่ามาก ผมไม่ค่อยใช้ ผมไม่ใช้ธนูเลย ผมไม่ชอบมาก อย่างแรง เฮ้ย รวมถึงเกลียดพวกที่ใช้ธนูด้วย โอ้ย โต๊ะครับอ่ะ โต๊ะครับผม ออกมาหน่อยเร็ว เฮ้ยเร็วดิ ขอร้องโต๊ะครับ ไอ้ ได้เกาะเว้ย ได้เกาะเว้ย ยังถือว่าโอเค ที่จริงไอ้ Ender Pearl นี่ผมก็ไม่ค่อยใช้นะ ไม่ใช้เลยแหละ เร็ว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  ไม่รู้ว่าพี่จะตายหรือยัง ยังไม่ตายนะ โอ้ยเร็ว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 เสียวมาก ไม่ใช่เสียวเพราะมีใครมา ลูบไล้ลมเล้านะ เฮ้ย นี่ได้แล้ว เยี่ยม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  ทีนี้ก็เหลือแอร์หมวก เดี๋ยว ขอจัดระเบียบของหน่อยดาบไฟ นี้ออกไป นี้เข้ามาสยาสปีดเลยระดับแรก เฮ้ย นี่ โอเค ผมมีคอมโบคือตีดาบไฟให้ไฟมันติดแล้วก็ เอาดาบไดมอนด์ตี ตีซ้ำให้ตาย อืม ทีนี้ พี่เขาย้อนกลับมาหา ไปบวกไหม เอ้ย บวกดีกว่า ได้บั่นทอนกำลังคน พี่เขาไม่เห็นครับ เฮ้ย ขอทางลงหน่อย ทางลงงามๆอ่ะ อุ้ย โคตรงามเลย เฮ้ย อย่าให้พี่เขาหาย เมื่อกี้ไล่ล่าผม ผมเอาคืน ผมเอาคืน ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ ไม่ทันแล้ว เดทแมทแล้ว มันเดทแมทแล้ว โอ้ย รีบ อย่ารีบพี่ ใจเย็น ผมเอายามาฝากแม่ รับไป ไม่เอา ตาย ตายสักทีสิวะโอ้ย โอ้ย โอ้ย ติดไฟ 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 ไม่เอา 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 ไม่เอาไฟ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น รีเจนเลือดแล้ว หยุด อย่า ไม่เอา ไปบวกกันเอง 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 โอ้ย You man. พี่เขาจะตีเฉยอ่ะ เฮ้ย ไม่เห็นได้ไงวะ เขาคงไม่เห็นผม เออ เห็นปะเนี่ย เฮ้ย ไม่เห็นนะ เฮ้ย Fuck you man Very good เขางงว่าพี่เขางงทำไม พี่เขามั่ว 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 ไปบวกตัวตัวเลย ตาย ตายสิ บอกให้ตาย ทำไมไม่ตาย บอกตายไง โอ้ย ตอนนี้ลุ้นมาก อ้า อย่าตก เออ ให้ตายเหอะ ช่างมัน เฮ้ย เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ